สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็เดือนนี้ผ่านไปเร็วนะครับเพราะว่ามีแค่ 29 วันนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของใครหลายๆคนนะครับหลายๆปีจะมีสักครั้งหนึ่งนะฮะก็ฉลองวันเกิดกันอย่างเต็มที่เลยนะครับวันนี้นะครับมีหลากหลายประเด็นที่เราต้องติดตามกันนะครับ งบการจ้างภารโรงนะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับที่มีครูสาวท่านหนึ่งนะฮะถูกทำร้ายร่างกายนะครับก็นำมาสู่การจัดมีการจ้างภารโรงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รัฐบาลนะครับใครที่สนใจอยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เขามีการเปิดรับสมัครแล้วนะฮะ หลายๆคนนะครับถามผมเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะขอให้คุณโยเนี่ยนำเสนอเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ากลัวโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับอันนี้เราได้ข้อมูลมาจากรัฐบาลเลยนะครับแต่วันนี้ที่เรานัดกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ใครได้ติดตามรายการของเรานะครับแล้วก็ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากนะครับหลังจากที่ผมลงไปนะก็มีการแชร์ไปเกือบ 3,000 คนนะครับเพราะว่าหลายๆคนสนใจนะครับอยากจะซ่อมแซมบ้านแล้วก็ปรับปรุงบ้านของตัวเองนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับใครที่บ้านรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฝนฝนตกหลังคารั่วนะครับบ้านเนี่ยต้องมีการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้สูงอายุนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะฮะกับท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับก็จะมาให้คำตอบที่หลายๆคนนั้นถามผมเข้ามาเยอะผมก็รวบรวมคำตอบมาให้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วใครจะได้บ้างขั้นตอนการไปขอเนี่ยนะครับเราจะต้องไปขอยังไงเตรียมเอกสารอะไรบ้างแล้วต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนนะครับกว่าที่เราจะได้ซ่อมแซมบ้านนะครับก่อนเข้ารายการนะฮะผมก็โทรไปสอบถามอบต.ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับว่ามีขั้นตอนแบบนี้ยังไงบ้างนะครับผมก็ได้คำตอบมานะฮะเพื่อที่จะมานำเสนอนะครับให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ถามท่านอธิบดีด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้าท่านสายท่านอธิบดีเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงานแจ้งผมนะครับ เราจะได้พูดคุยเรื่องนี้กันนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ ต้องการเงินนะฮะบางคนเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการยังชีพนะครับแล้วก็ไม่มีเงินจะไปซ่อมแซมบ้านนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับตอนนี้ท่านอธิบดีแรมลุงอยู่กับเราแล้วนะครับท่านอธิบดีแรมลุงวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีคุณคณากรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ครับท่านอธิบดีครับยืนยันก่อนว่าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงถูกไหมฮะ
เรื่องของการที่กรมกิจการผู้สูงอายุจะสามารถสนับสนุนเป็นเงินช่วยเหลือ เรื่องการปรับปรุงที่อยู่หรือซ่อมแซมบ้านนะคะ สูงสุดวงเงิน 40,000 บาท เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เรื่องจริงค่ะ
ครับนะท่านอธิบดีฮะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆอบต.เองเนี่ยเขายังไม่ได้รับ หนังสืออย่างเป็นทางการเรื่องนี้เพราะว่ามีประชาชนเนี่ยไปถามที่อบต.แล้วอบต.ก็บอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องโครงการนี้แต่ตอนนี้มีการสั่งการไปบ้างหรือยังฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะในแต่ละปีเนี่ยค่ะเราจะทำงานผ่านไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็เรามีศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุอยู่ 12 แห่ง ตัวพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยเขาก็จะประสานผ่านไปยังองค์กรท้องถิ่นที่อยู่ในแต่ละจังหวัด
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น อบต.เทศบาลตำบลเทศบาลเมือง เทศบาลนครหรือเมืองพัทยานะคะรวมถึง ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้เนี่ยแต่ละหน่วยนะคะก็จะได้รับ การชี้แจงไปทั้งหมดแล้วค่ะมีทั้งเป็นหนังสือราชการด้วยนะคะแล้วก็มีตัวคู่มือการดำเนินงานที่ส่งไปให้ทั้งหมดแล้วนะคะ
อืม อ๋อแสดงว่าส่งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าประชาชนบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อวานนี้ไปที่อบต.มาอบต.บอกว่ายังไม่ได้รับหนังสือนะครับท่านอธิบดีก็ยืนยันว่าส่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ทีนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับนะทีนี้เนี่ยคุณสมบัติของคนที่อยากจะเข้ารับการสนับสนุนเนี่ยไม่เกิน 40,000 บาทต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับท่านอธิบดี
อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือแน่นอนล่ะเรามีผู้สูงอายุ 13 ล้านคนแต่ว่าการที่เราจะสนับสนุนผู้สูงอายุได้เนี่ยก็คือกลุ่มนี้น่าจะต้องมีไม่ใช่น่าละค่ะต้องมีฐานะยากจนนะคะหรือไม่ก็มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ทีนี้พอ ยากจนคืออะไรแล้วก็ไม่พอต่อการยังชีพยังไงก็คือใครที่ไปจดทะเบียนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายแน่นอนนะคะ
อืม อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คืออาจจะ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐหรือว่าได้รับแล้วแต่ไม่เพียงพอนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่แน่ๆก็คือต้องมีที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือที่อยู่อาศัยนั้นประเมินแล้วไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะคะว่าที่อยู่อาศัยนั้นเนี่ย จะต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ตั้งของบ้านผู้สูงอายุเองดังนั้นจะต้องมีกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะ แต่ก็กรณีที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่บ้านหลังนั้นหรือที่ดินหลังนั้นนะคะ เราก็สามารถซ่อมแซมให้ได้ปรับให้ได้เพียงแต่ว่าต้องมีการอยู่ต่อเนื่องนะคะแล้วก็เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงเขามาอนุญาตให้ไปปรับสภาพแวดล้อมได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่จะสามารถได้รับ บริการเรื่องการซ่อมแซมบ้านได้ค่ะ
ครับนะฮะถ้าดีๆฮะอย่างนี้เนี่ยนอกจากพมจ.แล้วเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมด้วยไหมครับ
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยติดต่อตรงได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือไปที่เขตต่างๆของกรุงเทพมหานครได้ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เกณฑ์การคัดเลือกมีการกำหนดไหมครับว่าเอ๊ะแต่ละปีในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยจะต้องมีกี่หลังหรือว่าไม่ได้กำหนดเอาไว้ครับท่านอธิบดีฮะ
จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้กำหนดไว้ตายตัวนะคะ แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยค่ะ เราจะให้ทางพื้นที่ก็คือเทศบาลหรืออบต.ต่างๆที่เรียนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ไปทำประชาคมของหมู่บ้านมานะคะ คือเขาก็จะมีทีมไปสำรวจบ้านผู้สูงอายุ ก็ไปดูว่าบ้านหลังไหนที่ยังเป็นส้วมแบบนั่งยองอยู่ ยังไม่เป็นนั่งราบ
อืม
ไม่มีราวจับ ไม่มีทางลาดหรือพื้นลื่นอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าหลังคาผุพังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปสำรวจมา พอสำรวจเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
อืม
แต่ละท้องถิ่นก็จะนำเข้ามาอยู่ใน รายการที่จะมาขอรับการสนับสนุน
อืม
ทีนี้รายชื่อต่างๆก็จะเข้ามา พอรายชื่อต่างๆเข้ามาเสร็จปั๊บ
ครับ
ในท้องถิ่นเนี่ย กรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยอบรมช่างชุมชน เพื่อให้ช่างชุมชนที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่น เข้าไปประเมินว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะต้องซ่อมอะไรบ้าง เช่นไปเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์
อืม
ไปปรับให้มีราวจับสำหรับช่วยกันพยุงตัว หรือว่า ราวบันได หรือว่าหลังคาประตูหน้าต่างอะไรก็ว่าไปนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วพอช่างชุมชนไปดูปุ๊บก็จะ ประมาณการมาให้ว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ พอมีค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ทางท้องถิ่นก็จะส่งเรื่องมาที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ครับ
หรือว่าศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ หรือกรุงเทพมหานคร หรือกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ อันนี้อย่างงว่ามีหน่วยรับเยอะนะ จริงๆมีหน่วยรับเยอะๆยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกกับประชาชนนะคะ
ครับ
พอส่งเรื่องมาแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะจัดสรร เวลาจัดสรรเนี่ย จะจัดอันที่หนึ่งนะคะ อะไรที่เร่งด่วนก่อนนะคะ ถ้าไม่ไปซ่อมทันทีจะเกิดอันตรายต่อสวัสดิภาพ
อืม
เช่นห้องน้ำถ้ายังเป็นแบบนั่งยองแล้วต้องราดน้ำอยู่ มีโอกาสลื่นล้ม เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเปลี่ยนให้ก่อนนะคะ
ครับ
ก็จะไล่ตามลำดับไป
อืม
ที่ผ่านมานะคะ เราก็ลงไปซ่อมให้แล้วกว่า 34,500 หลังนะคะ
อืม
แล้วก็ในปีที่ผ่านมานี่ก็ 8,500 กว่าหลัง แล้วงบประมาณเนี่ยค่ะ
ครับ
ปี 67 ล่าสุดนี้ค่ะ ได้ งบประมาณในการที่จะสนับสนุนเนี่ย 11,000 หลังเลยทีเดียวนะคะ
โอ้
ค่ะ ซึ่งแต่ก็ไม่พอค่ะ ไม่พอ เพราะว่าจริงๆอยากได้งบประมาณเยอะๆ จะได้ช่วยสนับสนุนแบบให้ทุกบ้านเลยที่มีปัญหา
จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อยากได้เยอะจริงๆ แต่อย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเราก็ต้องทำหลายวิธี เช่น ไป ขอสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐขอ CSR นะคะขอบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วบางทีเนี่ย บางรายการช่างชุมชนซ่อมแซมเองได้
อืม
เราก็เลยถึงต้องมาอบรมเอาคนในชุมชนที่มีความสนใจด้านช่างมาพัฒนาให้เป็นช่างเพื่อที่จะ ไปซ่อมเล็กน้อยให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้เฉพาะค่าวัสดุก่อสร้างแต่พวกค่าแรงอะไรเนี่ยจะใช้จิตอาสาหรือคนในของอบตถูกไหมฮะ
จะมีสองส่วนนะคะคือค่าปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยวงเงินสูงสุด 40,000 บาทนะคะก็จะไปประเมินจากสภาพแวดล้อมบ้านที่มีความเสี่ยงอะไรต่างๆอย่างที่ไปเรียนแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ใน 40,000 บาทเนี่ยส่วนหนึ่งจะมีเรื่องของการตอบแทน ช่างด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็มีค่าวัสดุนะคะ แต่ส่วนมากค่ะต้องบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยในส่วนทุกชุมชนส่วนมากจัดจิตอาสาไปซ่อมให้
อืม
ผู้สูงอายุเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้วัสดุที่เต็มที่
อืม อ่า
ค่ะ
อ๋อไม่งั้นเงินเนี่ยต้องมาแบ่งเป็นค่าแรงอีกถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยก็จะมีจิตอาสาเข้าไปช่วย
ค่ะ จริงๆตามระเบียบแบ่งเป็นค่าตอบแทนได้
อืม
แต่ส่วนมากแต่ละชุมชนเนี่ยก็อยากจะแบบสนับสนุนให้เต็มที่ไปเลยก็เลยให้เป็นจิตอาสาไป
ครับ อ่าอ่ะทีนี้
ค่ะ
ครับถ้าที่ ตั้งแต่ขั้นตอนถ้าประชาชนเนี่ยไปยื่นเรื่องนะครับแล้วขั้นตอนจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับกว่าจะพิจารณาเสร็จแล้วเขาจะได้รับความช่วยเหลือฮะ
ค่ะก็ตามที่เราเคยทำเป็นไทม์ไลน์กันไว้ก็คือต้องไม่เกิน15วันค่ะ
ไม่เกินเท่าไหร่นะฮะ
15วันค่ะ
15 วัน
ใช่ค่ะ
โหถือว่าเร็วมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะ อยากให้ทุกพื้นที่ใช้ไทม์ไลน์เดียวกันกับกรมกิจการผู้สูงอายุ
อืม
เพื่อที่จะให้สามารถซ่อมบ้านให้ผู้สูงอายุได้เร็วที่สุดคือความปลอดภัยรอไม่ได้นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ขั้นตอนแรกมันอาจจะยุ่งยากตอนที่คัดเลือกจะเอาบ้านไหน ค่าซ่อมต้องเท่าไหร่ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะทีนี้พอเข้าระบบว่าโอเค คุณสมบัติผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างการเบิกจ่ายเนี่ยมันก็จะมีระเบียบของมัน
อืม
ซึ่งในขั้นตอนของการพิจารณานะต้องบอกนะว่าไม่เกิน15วันก็จะได้ซ่อมแน่นอนนะคะ
อ๋อ อ๋อจริงๆต้องไม่เกิน15
ค่ะ
วันถูกไหมฮะ
ใช่เป็นขั้นตอนในส่วนของการพิจารณานะคะเสร็จแล้วการซ่อมเนี่ย
อืม
อันนี้ก็อยากให้เร็วที่สุดเช่นกันแต่ว่า ลักษณะการซ่อมไม่เหมือนกันเนอะสมมติว่าแค่เปลี่ยนโถส้วมอาจจะวันเดียวเสร็จนะคะ
ครับ อ่า
กับติดราวจับวันเดียวเสร็จบางทีซ่อมหลังคา7 วันเสร็จบางทีซ่อมทั้งหลังก็อาจจะใช้ระยะเวลานาน
ครับแล้วอย่างนี้เงินที่ผู้สูงอายุได้รับการอนุมัติเนี่ยเขาได้รับโดยตรงหรือว่ายังต้องอยู่ที่หน่วยงานอยู่ครับเป็นคนจัดสรรให้
ค่ะ คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะเงินอันนี้ไม่ได้ให้ใส่มือผู้สูงอายุนะคะแต่ว่าจะโอนไปให้ในท้องถิ่นที่ประเมินว่าจะต้องซ่อมบ้านอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเงินมันมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นอุดหนุนผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากค่ะที่เราจะไปให้ผู้สูงอายุได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของความเดือดร้อนก็อีกเป็นอีกหมวดเงินหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม เอ็นแล้วเอกสารต้องใช้อะไรเยอะไหมฮะท่าน
เอกสารใช่ไหมคะก็จะมีแบบนะคะมีคำขอในการปรับปรุงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแบบประมาณการจากช่างชุมชนซึ่งแบบประมาณการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะก็คือประมาณโดยช่างชุมชนซึ่งเราก็อบรมไปให้แล้วว่าประมาณอ่ะต้องใช้วัสดุอะไรมั่งวัสดุนี้เป็นเงิน
อืม
เท่าไหร่มันก็มีราคากลางให้อยู่แล้วแล้วเราก็มีคู่มือให้แล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วเรามีแบบให้ด้วยนะคะเช่นเป็นห้องน้ำไม่มีราวจับต้องทำยังไงทางลาดทำยังไงหลังคาอะไรเงี้ยมีแบบสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะเร็วขึ้น
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีบัตร
ถ้าในกรณีนี้ขออนุญาตนะฮะท่านถ้าในกรณีนี้เป็นประชาชนเองเนี่ยอยากจะไปยื่นเรื่องด้วยตัวเองเขาต้องเตรียมอะไรไปไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ มีแบบนะคะแบบคำขอซึ่งเดี๋ยวก็จะมีให้ที่ของหน่วยงานนะคะ
ครับ
บัตรประชาชนค่ะก็มีทะเบียนบ้านทำไมต้องใช้ทะเบียนบ้านเพราะว่ามันจะต้องยืนยันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเรานะคะเพราะว่า
อืม อืม อืม
เราไปซ่อมบ้านอื่นให้ก็ไม่ได้นะคะมันต้องตรงกับบ้านที่ผู้สูงอายุอยู่
ครับ อืม
กับถ้า บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของเราก็จะต้องมีเจ้าของบ้านที่แท้จริงเนี่ยเซ็นยินยอมให้นะคะ
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วเวลามายื่นนะไม่ต้องมาหมดก็ได้นะบางทีมาแต่ตัวแล้วก็บอกว่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงเยี่ยมบ้านแล้วช่
ก็ อ๋อเดี๋ยว
วยจัดการให้ค่ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะเตรียมไม่ได้มีเอกสารเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของประชาชนต้องไปยื่นเรื่องเองหรือว่าเป็นหน่วยงานในท้องถิ่นต้องเข้าไปสำรวจนะท่าน
คือมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำงานเชิงรุกค่ะ
อืม
บางทีชาวบ้านไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยหน่วยงานมีด้วยเหรอที่จะมาซ่อมห้องน้ำให้เรา บางทีเขาก็เข้าใจว่ายากจนก็อาจจะอยู่ตามสภาพที่เป็นนะคะก็หน้าที่เราคือพม.ไปบอกท้องถิ่นก็คืออบต.กับหน่วยงานที่บอกที่กล่าวมาแล้ว
อืม ครับ
ให้ไปสำรวจบ้านนะคะเขาก็จะมีอาสาสมัครมีเจ้าหน้าที่จริงๆเราก็มีอพม.อาสาสมัครของพม.
อืม ครับ
ไปสำรวจบ้านแล้วก็ประมาณการมา พอเสนอมาบ้านหลังที่1 2 3เป็นแบบนี้บ้านไหนเร่งด่วนเราก็จะเอาเข้ามาเข้าระบบอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ค่ะ
ครับนะทีนี้เนี่ยถ้าประชาชนทราบข่าวแล้วไม่มีคนไปสำรวจเราก็สามารถที่จะไปแจ้งได้นะครับไปยื่นเรื่องด้วยตัวเองได้เนาะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะสุดท้ายครับท่านอธิบดีอยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุไหมฮะ
ใช่ ก็อยากจะฝากว่าผู้สูงวัยนี้เป็นศูนย์รวมใจของครอบครัวและก็ชุมชนด้วยนะคะอยากจะให้เราอะค่ะดูแลผู้สูงอายุเสมือนนะคะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเพราะว่ากว่าท่านจะมาถึงวันนี้ท่านก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเยอะมากเลี้ยงลูกหลานดูแลครอบครัวมาเยอะมากนะคะถึงวัยปลายของท่านก็อยากให้สังคมช่วยกันดูแลโอบอุ้มท่านค่ะ
ครับนะฮะวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ นะท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับคุณแรมลุงวรวัฒน์นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้คำตอบนะฮะสำหรับใครนะครับที่เป็นผู้สูงอายุเรารู้สึกว่าที่บ้านของตัวเองนั้นเป็นอย่างที่ท่านอธิบดีบอกไปนะครับท่านก็ไปยื่นเรื่องนะครับที่อบต.นะครับที่พม.จังหวัดนะฮะเทศบาลเมืองนะทั่วประเทศครับในกรุงเทพมหานครก็ไปที่ตามสำนักงานเขตนะครับหรือจะไปกรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติม 026424336 ก็หวังว่าทุกคนนะฮะก็จะได้รับคำตอบนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้าครับมาติดตามสำหรับใครที่อยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเปิดรับสมัครทั้งหมด5รอบด้วยกันเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่หนึ่งครับ ล่าสุดนะครับมีการชงงบนะครับในการจ้างภารโรงนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ติดตามข่าวนะครับมีครูสาวท่านหนึ่งนะครับถูกทำร้ายร่างกายในกลางวันแสกๆเลยนะครับเขาก็จะเพื่อที่จะไม่ให้ครูนั้นทำนอกหน้าที่นอกเหนือการสอนนะครับนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็เปิดเผยว่ากรณีกระทรวงศึกษาธิการนะฮะได้มีการเสนองบประมาณสนับสนุนให้จัดสรรนักการภารโรงครับให้กับสถานศึกษาทั่วประเทศว่าการลงพื้นที่แล้วก็ได้รับฟังปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะครับก็ทำให้ทราบถึงปัญหาของโรงเรียนว่าการที่โรงเรียนไม่มีนักการภารโรงส่งผลทำให้ครูนั้นมีภาระที่เพิ่มมากขึ้นครับคือนอกจากจะทำหน้าที่ในการสอนนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ยังต้องทำหน้าที่ที่ไม่ใช่การสอนอีกอย่างเช่น ต้องทำหน้าที่ในการซ่อมบำรุงทำความสะอาดอาคารสถานที่ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนอีกหลายๆหน้าที่นะครับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็เห็นปัญหาดังกล่าวจึงอยากให้ครูเนี่ยได้มีเวลาในการเตรียมการสอนรวมทั้งดูแลนักเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น กระทรวงศึกษาธิการครับจึงได้มีการตั้งงบประมาณปี 2567 ในการจ้างนักการภารโรงให้ทุกโรงเรียนที่ขาดครับโดยจากการรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับพบว่ามีความต้องการนักการภารโรงอยู่ที่จำนวน 14,210 อัตรานะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มจ้างได้เนี่ยในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 นะครับในอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 9,000 บาทครับนอกจากนี้ในงบประมาณปี 2568 ยังจะมีการดำเนินการจ้างเพิ่มอีกจำนวน 25,370 อัตรานะครับซึ่งก็จะสามารถดำเนินการได้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับคุณครูนะครับบางโรงเรียนเนี่ยขาดนักการภารโรงนะครับก็จะได้ไปช่วยในส่วนนี้นะครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการทำงานกันหน่อยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากรัฐบาลนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะเจอมิจฉาชีพหลอกนะครับนายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ ก็เชิญชวนครับผู้ที่สนใจอยากจะทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสมัครงานผ่านองค์กร IM Japan ปี 2567 นะครับซึ่งก็จะเป็นประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและก็อุตสาหกรรมก่อสร้างครับยื่นใบสมัครทางออนไลน์ฟรีนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับการเปิดรับสมัครเนี่ยท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th นะครับนะก็ลองไปกรอกรายละเอียดดูนะครับเลือกตามหัวข้อได้เลยนะครับสำหรับการรับสมัครทำงานในครั้งนี้เนี่ยเปิดรับทั้งสิ้น 5 รอบด้วยกันรอบที่ 1 คือ 12 กุมภาพันธ์ถึง 9 มีนาก็คือช่วงนี้นะครับก็จะประกาศผลในวันที่ 13 มีนาคมรอบ 2 ครับ 10 ถึง 31 มีนาคมรอบที่ 3 1 ถึง 30 เมษายนรอบที่ 4 ครับ 1 ถึง 31 พฤษภาคมแล้วก็รอบสุดท้ายรอบที่ 5 นะครับ1 ถึง 30 มิถุนายนท่านสามารถเข้าไปดูในเพจนี้ได้นะฮะ IM Thailand นะครับไปดูข้อมูลนะฮะ ทีนี้คุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็จะรับเพศชายอายุ 18 ถึง 30 ปีจบการศึกษาระดับม.6 นะฮะหรือจะเป็นปวช ปวส นะครับไม่จำกัดสาขาวิชาครับนะไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองนะครับหรือ พำนักโดยผิดกฎหมายนะครับหรือเป็นผู้ต้องห้ามที่จะเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นนะครับงานประกอบเนี่ยนะฮะงานที่เราจะเข้าไปทำเนี่ยก็จะเป็นงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานบำรุงรักษาเครื่องจักรนะฮะงานหล่อหรือขึ้นรูปพลาสติกงานซ่อมบำรุงรถยนต์งานแปรรูปอาหารเป็นต้นนะครับสำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างอย่างเช่นงานนั่งร้านงานก่อสร้างแบบหล่อนะครับงานก่อสร้างโครงเหล็กงานทำระบบกันซึมงานเดินท่อนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ doe.go.th ได้นะครับ หรือเข้าไปดูในแฟนเพจที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้หรือใครอยากจะโทรเข้าไปสอบถามนะครับ 02-245-9428 นะครับสายด่วนกรมการจัดหางานนะครับโทร 1694 นะครับหรือ 1506 กด 2 ก็ได้ครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับทุกคนครับใครที่สนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับนี่คือทั้งหมดของคืบหน้าข่าวในวันนี้นะครับทุกคนสามารถติดตามรายการต่อไปกันได้นะครับเล็กซี่ขยี้บันเทิงนะครับติดตามข่าวบันเทิงกับพี่เล็กซี่ได้นะครับวันนี้ผมโยคณากรคุณประทีปและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ